จักรอะตัวเนี้ย มันเวลาที่ผ้ามันหนีบกันน่ะ ตัวเนี้ย ผ้ามันหนาหรือบางอะปรับที่ตัวนี้ ผ้าหนาบางปรับที่ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย เข็มอะมันจะเป็นเข็มทางด้านซ้าย มันจะเอียงซ้ายเอียงขวา ตรงเนี้ย มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้ มันต้องยกอันนี้ก่อน ยกตีนผีก่อนถึงปรับตรงนี้เวลาที่เลื่อนอะความจริงอ้าวทำไมไม่เลื่อนแล้วล่ะ อ๋อ เราปรับไอ้นี่ เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย ปรับความหยึกหยักอะปรับความหยึกหยักอะให้มันหยึกหยักซ้ายขวาแล้วตัวเนี้ย ปรับแบบเนี่ยตัวเนี้ย ปรับตัวความถี่เข็มอะนี่ความหยัก นี่ความถี่ แล้วนี่เลือกลาย สีถ้าเป็นสีฟ้าก็คือลายตรงเนี้ยสีฟ้า ถ้าตรงเนี้ยเป็นสีแดง ลายก็จะเป็นสีแดง
อืม
ถ้าหมุนตรงเนี้ยเป็นสีดำลายมันก็จะเป็นสีดำ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราหมุนอย่างเงี้ย สีดำลายมันจะออกมาเป็นสีดำ
ตามสีตามนี้ใช่ไหมคะ
สีเห็นไหมเห็นสีไหม
อืม
เห็นสีไหมเห็นสีไหม
ใช่ค่ะ
สีฟ้าถ้าเราหมุนสีฟ้าขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราจะได้ลายที่มันเป็นสีฟ้าในนี้แต่เมื่อกี้เราปรับอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้ลายสีดำที่อยู่ในนี้
อ๋อ นี่มัน
มันดึงหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่มันจะประมาณนี้ อันนี้ก็คือกดถอยหลัง
แล้วตัวเกาะเข็มนะคะคุณ
นี่ เกาะเข็มอะไรคะ
ตัวเข็มที่ได้นะคะ
เกาะเข็มอะไรคะ
ที่เราต้องร้อยเข็มอะค่ะ
เอานี่ไง
อ๋อ <laughs> หนูว่ามันไปซ่อนอยู่ตรงไหน
นี่ไง นี่ไงดึงลงมาแล้วก็ไอ้นี่เข้าไปมันก็เข้าไปในเข็มอัตโนมัติแล้ว
อืม
ดึงตรงนี้ลงมามันก็จะเข้าเข็มอัตโนมัติ